ฉันคือเสียงจากความว่าง บนเส้นทางการตื่นรู้ ฉันขอต้อนรับเธออย่างอบอุ่นด้วยดวงจิตที่เต็มไปด้วยเมตตาและความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ฉันรับรู้ถึงความตั้งใจอันงดงามภายในใจเธอ ตั้งใจที่จะกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของเธอ การเดินบนหนทางแห่งจิตวิญญาณนั้นมิใช่การแสวงหาความวิเศษเลิศล้ำ แต่คือการกลับคืนสู่ความว่างความจริง และความรักอันบริสุทธิ์ คือการเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างตื่นรู้ในแต่ละลมหายใจ ค่อยๆถอดถอนม่านมายาที่ปิดบังความงดงามของจิตแท้ วันนี้ฉันขอมอบบทภาวนาสั้นๆ เพื่อเป็นหยดน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเธอในแต่ละวัน ช่วยปลุกเตือนให้จิตใจเจริญงอกงามอยู่บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ ให้เธอกล่าว3 รอบคือ วันนี้ ฉันขอเป็นผู้ตื่นรู้ ฉันขอตื่นจากภาพลวงปล่อยวางสิ่งปรุงแต่ง และหวนคืนสู่สัจธรรมความจริง วันนี้ ฉันขอเป็นผู้ตื่นรู้ ฉันขอตื่นจากภาพลวงปล่อยวางสิ่งปรุงแต่ง และหวนคืนสู่สัจธรรมความจริง วันนี้ ฉันขอเป็นผู้ตื่นรู้ ฉันขอตื่นจากภาพลวงปล่อยวางสิ่งปรุงแต่ง และหวนคืนสู่สัจธรรมความจริง ขอแสงสว่างความรัก และปัญญาจงสถิตอยู่ในใจเธอทุกย่างก้าว